การจังหวัดสมุทรปราการ
สีรานิยาจามะติสรเนนะสห
ริโกเต ยยมังคลานิวามุเตโตเตสสะภวันตุสัพพมังคลังราคา
ทั้งสิบท่านนะ
สมิจโต สัพพานิวิโภ
ของพระบาททรงมีพระวิริยะอุตสาหะและพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมเกล้า
พูดถึงสุมนทานเจริญสิบการทำความดีเนี่ยนะครับก็พัฒนาจิตใจของเรา
รัชกาลที่ห้า พระหัตถ์ด้านขวา ปุราติมัสมิงเทสาภาเพสันติ โตปัจจิเมนะวิรูปักโอกุเวโลท่านได้นิ่มประดุจดังเนื้อมนุษย์ เนื้อมนุษย์บริสุทธิ์ด้วยเป็นพระราชประสงค์ของในหลวงรัชกาล